นะครับทำให้ใหม่เลย
วันนี้จะเข้าลิฟต์เข้าลิฟต์มาดูคลิปได้ดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เปิดให้มาก่อนเดี๋ยวให้ไปก่อน เปิดมาอยู่นะครับ
จะเอาเข้าลิฟต์ เข้าไปได้หรือเปล่าไม่รู้ นี่ว่าอ๋อเข้าได้ก็ต้องเข้าได้
วันนั้นพี่เอาขึ้นนี่เอาขึ้นไหนนะ
ลิฟต์นี้ไหนเนี่ยครับ
เอาขึ้นได้เราเอาขึ้นได้ เอาเอาไว้ต้นฝาหน้าจอเลยใช่ไหม
ตะแคง
ไม่ว่าผม
ต้องตะแคงเข้า
เสื้อผมไม่ได้ เสื้อผมออกไม่ได้นะ
อ๋อครับได้ครับ
เอ่อ เอาไปซ่อม
ดูต่อวิ่งเนี่ย
ใช่ครับ เอาไปซ่อม
ขึ้นลิฟต์มาชั้นเก้านะถ้าไม่มีลิฟต์นี่ ลำบากเลยนะช่าง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่หนัก
เออใหญ่หนักด้วย ชั้นเก้า เอาเอาขึ้นมาได้แต่ว่าไอตอนเข้าประตู ก็ต้องลุ้นกันทีนึงว่าโอ้ประตูพี่กว้างอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ นะครับ เออระวังระวัง เข้าลิฟต์ออกจากลิฟต์
อ่ะไปเอาไปก่อน
ก็
เข้าไปเข้าไปก่อนนะว่าทิ้งกันไป
ลำบากยากเข็นนิดนึง
ทิ้งกันไป
ยกยกก่อนครับยกต้องยกก่อนครับ ต้องยกก่อน
ยก
ไม่ยกไม่ยก
ไอ้ยก ยก ยกไป เอาไปเอาไป แป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะอ่ะยกขึ้นนิดนึง ยกขึ้นไปหน่อยนึงอ่ะไหลไปไหลไป ไหลไป ไหลไปครับ ไหลไป อันขึ้นนิดนึง ไหลไป นะ
ยก
ลอยเลยลอยเลยลอยเลย ลอยไม่ได้ ไหลไป ไหล ไหลไป ลงกัน
ทุลักทุเล เข้าห้องมา
ไปเลยเครียดนะ
อ๋อเพียกเหรอ
มันแคบ
เครียดเครียดด้วย
อะไรนะ
เพียกเพียกเพียก
เพียก
มันจะติดนะถ้าไม่เครียด
ไอจับทางนู้นด้วย
ถ้าไม่เพียกแล้วมันจะติด อ่ะหนึ่งสองสามเริ่มอึ๊บ
พื้นที่แคบนิดนึง
ไป
แต่ก็
ตรงตรง
ป๋าดิดไม่ระคายมือป๋าดิดกับทีมนะ
เดี๋ยวนะเอาเดี๋ยว ตรงตรงดันเข้าไปนิดนึง